เดี๋ยวนะแล้วเข้าไปเนี่ย
เปิดยัง
มาแล้วพี่เริ่มมาแล้ว
มาละ
แล้วยังไง
อันนี้ใช่ไหมครับ
โอ้ยปีนี้เข้าพรรษา ไม่เห็นไอ้นั่นเลย
ไม่ใช่หลายอัน
เฮ้ยมาแล้วพี่มาแล้ว
เอาเลย นายแบบเข้าเลย
มาแล้วพี่มาแล้วพี่ได้ยังครับ ผมต้องยืนตรงไหน
สวัสดี FC กับพลคาเดมี่และยามแลงชาแนลนะครับผม ตอนนี้ผมนำภาพบรรยากาศที่บนพระธาตุดอยเวา เด็กๆหนุ่มๆของเราก็มาเวียนเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชานะครับ ก็เป็นวันที่ สำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกหนึ่งวันนะครับ นั่นก็คือวันที่เป็นวันที่ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า นะครับ แล้วก็ พระยาโกฏัญญะก็ได้
ผมว่าเอาลูกหันหน้านี่แหละพี่ไม่หันข้าง
สำเร็จ นะครับแล้วก็ได้สำเร็จบรรลุเป็นพระอรหันต์นะครับพระพุทธเจ้าจึงได้ บวชให้นะครับเอหิภิกขุสัมปทานะครับก็มีพระสงฆ์เกิดขึ้น เนี่ยครับภาพนี้เป็นภาพที่สวยงามมากๆนะครับ FC ทั้งบ้านก็ได้ชมไปพร้อมกับเรานะครับนี่คือปรากฏการณ์ที่วัดพระธาตุดอยเวาแสงนั้นมากระทบกับพระธาตุนะครับ จึงเป็นรูปเงาของพระธาตุขึ้นมาบน ท้องฟ้าแบบนี้นะครับเพราะว่า มันมีหมอกฝนนะฮะ
มันจะสวยมาก
มันมีหมอกฝนขึ้นมาเป็นละอองนะครับทำให้ภาพที่ท่านได้เห็นอยู่ขณะนี้ น้อยครั้งมากนะครับที่เราจะได้เห็นนะครับเพราะปกติเราขึ้นมาบนวัดดอยเวาก็ จะมีแสงที่สาดส่องขึ้นมาแบบนี้ นะครับจะมีแสงที่สาดส่องบนพระธาตุสวยงามนะครับ แบบนี้แล้วก็ เห็นภาพแบบมุมมันสวยนะครับเราจะเห็นเงาของพระธาตุอยู่บนท้องฟ้า นะครับ ถ้าไม่มีละอองหมอกผมว่าก็น่าจะไม่เห็นนะถ้าไม่มีละอองหมอกสายฝน เราก็จะไม่เห็น ทางบ้านก็ได้ชมไปพร้อมเรา นะ
อยากห้องแล้ว
ยาห้องแล้วกันอ๋อ คุณย่าก็เรียกแล้วว่า ยุงก็กัด เป็น ผมก็เห็นภาพแบบนี้กับผม
เคยหันเลย
บ่เคยหันเนาะแต่ว่า
ไหว้แหละไหว้สา
เทื่อแรกในชีวิตครับ
แต่ถ้ามันก็คือแสงไฟนั่นแหละส่อง
แม่นมันกระทบกับ
แต่ว่าทีนี้ ก็กระทบสายหมอกครับ
สายหมอกเนาะ
สายหมอกมันก็ทำให้เห็นเป็นเงาแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมีภาพให้ ท่านได้ชมนะครับโอ้โหสวยจริงๆถ่ายเด็กๆก็ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะโอกาสแบบนี้จะเกิดขึ้นน้อยครั้งมากนะครับนี่ครับภาพจากกล้องมือถือที่ บันทึกไว้นะครับ เราไม่รู้ว่าก็มันเป็นการหักเหมุมของแสงอะไรครับเนาะจะเกิดเกือบทุกด้านนะทุกมุมนะครับเนี่ยดูครับ แบบนี้ครับถ้ามันไม่มีหมอกนะ สายหมอกก็จะ จะไม่เจอนะ วันนี้นี่ครบพระรัตนตรัยสามประการนี่ระลึกถึงสาวยังไงบ้างไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี
นึกถึง
พระพุทธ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 พระธรรมพระสงฆ์เนาะ
พระพุทธ
<laughs> นี่ครับมุมนี้ก็สวยอีกมุมหนึ่งนะครับทุกท่าน
เป็นเงาพระธาตุนะครับ
เงาพระธาตุนะครับเนี่ย
สวยมากครับ
สวยเนาะเราก็ไม่อยู่นี่เรายังไม่เคยเห็นเลยนะ
เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก
เพิ่ง เคยเห็นเป็นครั้งแรกนะครับ ครับผม นี่ครับโอ้โหภาพมาฝากนะผมอดที่จะภาพบรรยากาศมาฝาก FC ทางบ้านไม่ได้นะครับผม นี่ครับดูโอ้โหแสงที่กระทบ กับหมอกละอองหมอกนะครับ ทำให้เกิดปรากฏการณ์แบบนี้นะภาพแบบนี้นะครับดูนะครับเงาของพระธาตุที่อยู่บนท้องฟ้านะครับ สวยจริงๆครับสวยมากๆเลยพี่น้องป้องปาย สวยจริงๆครับก็ระลึกถึงคุณ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับวันนี้นะครับผม สวยจริงๆครับ โอเคครับผมก็ขออนุญาตนำภาพสดๆมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ